ดีค่ะ
น้องแบ่งปันประสบการณ์เป็น
คุณ
ประพัดครับ
วิทยาทาน
ชื่ออะไรนะคะ
อืม อัดเป็นนะ
ประพัด
อ๋อคุณประพัฒน์นะคะค่ะเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเจอหยงเหิงเป็นอะไรคะ
เป็น มะเร็งที่สมอง
โอ้โหสมองเลยนะ
อ๋อสมองเลยนะมันมี
ที่สมอง
เก้าอี้มา
อาการแบบไหนคะ
นั่งห่างๆนั่งห่างๆ
ก็ ปวดหัวทำอะไรช้าคิดช้าพูดช้าเดินช้า
โอ้
อืมคือปีผิดปกติไปเลยใช่ไหมคะ
นะ ผิดปกติฮะตอน ก่อนนั้นทำอะไรจะเร็ว
อ๋อ
นะครับแล้วก็มาช้าลงแต่เราไม่รู้ตัวหรอก
ค่ะ
เพราะว่ามีคนใกล้ตัวเราเขาจะทัก ว่า
อ๋อ
ที่เป็นอะไร ลูกน้องคือลูกน้องใกล้ตัว
ค่ะค่ะค่ะ
ที่เป็นอะไรทำไมเดินช้า
อืม
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
ค่ะ
ตอนนั้นไปทำงานที่เซ็นทรัลพระรามเก้าพอดีก็เลย
ขอโทษแม็กดึงขึ้นไปทั้งหมด
จ้ะ
แวะว่าจะให้น้ำเกลือซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจ้ะ
หมอก็ถามก็เลยบอกว่ามึนๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยสแกน
ค่ะ
แล้วก็ให้ผมแอดมิด
ค่ะ
คืนนั้นก็เลยรู้ว่า เรา มี ผิดปกติแล้วล่ะแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็แอดมิดไปหนึ่งคืน
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็แจ้งผมมาจากพิษณุมาจากพิจิตรเนาะ
อ๋อมันคนพิจิตรเหรอคะ
เป็นคนพิจิตรนะคะ
ครอบครัวอยู่ที่พิจิตรแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่สมุทรปราการ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
จ้ะ
เป็นคนอำเภอพระประแดง
อ๋อ
อ๋อ
ก็ไป มีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดพิจิตรแต่ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพตอนนั้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยโทรแจ้งแฟนว่าตอนนี้แอดมิดอยู่ที่ โรงพยาบาลพระรามเก้า แล้วแฟนก็รีบขับรถมาดูอาการอะไรเงี้ย
จ้ะ
ก็ ให้หมอเขาเช็คเรื่องเบื้องต้นก่อนว่าเป็นอะไรเงี้ย ก็ ปรากฏว่า เอาเรื่องค่าใช้จ่ายกันนะคืนเดียวที่นอนที่พระรามเก้า 17,000 ตรงเรื่องเงินก่อนเราก็เลยถอย
อืม
บอกว่าขอย้ายออก ก็จะไปรักษาที่จังหวัดพิจิตรใกล้บ้าน นี้พิจิตรก็ไม่มีที่รองรับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรไม่ทันสมัย นะครับ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลตะพานหิน ก็เหมือนกันนะเครื่องไม้เครื่องมือไม่รองรับ ก็เลยต้องย้ายมาที่โรงพยาบาลกรุงเทพที่พิษณุโลกตอนนี้ผมรักษาตัวอยู่ที่พิษณุโลกตั้งแต่ปี
อืม อืม อื
459 59ป่วยมาตั้งแต่ปี59
ม
59
กี่ปีครับ
60 61 62 63 64 5 ปี
สี่ห้าปีค่ะ
5 ปีเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วหมอที่รักษาที่ดูแลผมอยู่เนี่ยตอนนี้ผมก็ยัง follow up อยู่เนาะ ก็เขาบอกว่า ผมถามเขาว่าคุณหมอ ผมอ่ะ กับเป็น ระยะไหนเขาบอกระยะ3 อัพ3บวกบวกทีนี้ผมจะอยู่ได้กี่ปีเนี่ยคุณหมอบอกคุณอยู่ได้ไม่เกิน2
อืม
ปี
อืม
เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ร้ายแรงและมันอยู่ในสมอง นะ แต่ผมผ่าตัดนะแล้วก็เคมีฉายแสงแล้ว ทีนี้เราก็ ไม่เป็นไร คือผมรู้อยู่แล้วแต่ทีนี้ว่า เพราะว่าเขาผ่าตัดเนี่ยแล้วผมออกหลังจากผ่าตัดผมก็ไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลนะ
อืม
อยู่ห้องพิเศษ เป็นเดือนเดือน แต่ฟื้นตัวไวนะฟื้นตัวไว ผมก็ยังทำงานอยู่ยังไม่ได้ลาออกจนกระทั่ง
แล้ว โทษแล้วตอนนั้น เริ่มทานยา มากไหมที่ก่อนผ่าตัดเนี่ยค่ะ
ผมทานอาหารเสริม แต่ตอนก่อนที่จะเป็นเนี่ยผมไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ
อ๋อ
ทำแต่งาน
ค่ะ
ครับทำแต่งาน
แล้วพอผ่าตัดแล้วเพิ่งเจอหยงเหิงหรือว่าเจอตอนไหนคะ
ผ่าตัดแล้ว ผมมาเจอ <coughs> หยงเหิงเมื่อปี5 5 6 62 66 61
อ๋อผ่าตัดแล้วถึง2
61
ปี
ประมาณนั้น2 ปีแล้วก็มาเจอ
ก็เลยได้หยงเหิงช่วยฟื้น
เป็นบุญของคุณด้วยเนาะ
พี่ตานี่แหละผมอยู่พิจิตร
อ๋อพี่ตามารู้จัก
แล้วผมก็ คือผมก็รีไทร์ตัวเองออกไปอยู่บ้าน ไปรักษาตัว
ทำงานที่เดียวกันเหรอคะ
ไม่ฮะ
downline เชื่อมมาให้อีกที
อ๋อ
ก็คงจะ
อ๋อ
ก็เขาเรียกว่า
เป็นด้วยบุญบุญ
สาธุ
เออ
อะไรอ่ะ
ที่เขา
สาธุ
ก็พี่ตาก็อยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
จะต้อง เจอได้กินยาอยู่กรุงเทพ
เขาอยู่
อ๋อ
เขาอยู่กรุงเทพผมอยู่
กรุงเทพ ก็พี่เขาทำไฟฟ้าไม่ใช่เห
แม่เก็บ
แต่ว่า
รอ
กวาดยงเหิงมา
คุยกันอยู่ 4 เดือนกว่าจะสมัคร4 เดือนเราก็บอกอ่ะป่วยเหรอป่วยก็ส่งยาเพิ่มไปให้อีกขวดเล็กนึงแถมให้
กวาดยงเหิงกวาดยงเหิง อ๋อ อ๋อ
ไปกิน2 ขวดไม่กินหรอก4 เดือนตั้งไว้อยู่อย่างนั้น
ไม่รู้จัก <laughs> ก็ไม่กล้ากินเนาะ
อ๋อ
คุณตาที่ทำไฟฟ้าอยู่ใช่ไหม
ทำไมถึงไม่กล้ากินคะ
ก็ไม่รู้จักไม่ได้ศึกษาเราไม่มีความรู้
แล้วยังไงถึงลองตัดสินใจดื่ม
แต่ว่าผมไป กินอาหารเสริมที่ตัดสินใจดื่มก็เพราะว่าแม่ผมเขาโทรมาบอก ลูกลองดูยานี้นะแม่ว่ามันดีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
โดยไอ้นี่แหละ
จ้ะ
เขาบอกว่ามันดี
ค่ะ
ผมว่ายาอะไรแม่แม่อ่านไม่ออก
<laughs>
แม่อ่านไม่ออก ผมก็เลยต้องขับรถมาเข้ากรุงเทพมา แล้วก็มาดูอ๋อโยงเหิงก็เลยนึกถึงพี่ตา
อืม
เพราะว่า คุยกับพี่ตาอยู่แล้วตอนนั้นก็โอนเงินให้พี่ตาไปแล้ว
อืม
สมัคร450ได้ยา2 ขวดติดอยู่ที่บ้านพิจิตร
ขวดเล็ก
ขวดเล็ก
ให้แถมขวดยอด
แถม
แถม
เลยพี่ตาได้
เสร็จแล้วอะไรนะ
อืม
ได้บุญใช่
ผมก็อ้าวมันตัวเดียวกันนี่ กับโยงเหิงแล้วแม่ผมบอกแม่ผมกินแล้วดีขึ้นไงทุกวันนี้แม่ผมก็ยังแข็งแรงถ้าแม่ผมก็ยังดื่มอยู่
อืม อ๋อ
คุณแม่เป็นอะไรอะคะ
คุณแม่ก็เจ็ดอายุคนแก่
เออค่ะค่ะ
73 74ฮะ
เออ
ก็คนแก่ตามสภาพแต่ว่าไม่ได้ป่วยร้ายแรงอะไร
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ข้อเข่าอะไรพวกนี้
ค่ะ
โรคคนแก่ก็สุขภาพแข็งแรงขึ้น
ผมก็เลย
เข้ามากรุงเทพบอกว่าจะมาหางานทำป่วยนะ
จริงๆอ่ะ ก็เลยโทรหาพี่ตา
อืม
จะมาหางานทำ
พอมาอยู่กรุงเทพแล้วก็เลยโทรหาพี่ตาพี่ตาพาเข้าสำนักงานใหญ่ก็เลยเริ่มเรียนรู้ไปฟังอาจารย์ในยรัตน์อะไรเงี้ย
เพราะว่าเขาตกงานไม่มีงาน
โอ้
ก็เลยตัดสินใจดื่มไม่ได้ปรึกษาใครไม่ได้ปรึกษาหมอ
อ๋อคือมองเห็นโอกาสแล้ว
พอรู้
แล้วบอกหมอไม่บอกหมอให้ทราบใช่ไหมคะ
ไม่บอก ไม่ทราบครับผมไม่ทราบว่าผม
อืม
ทานอะไรดื่มอะไร
ใช่ไม่ต้องไปบอกเขา
ไม่ได้บอกถ้าบอกเขาก็คงไม่ให้ดื่มอีกแหละ
ใช่
อืม
เรารู้อยู่
ใช่
แล้วตอนนี้ดื่มมา2
ใช่เนาะ
ปี3 ปีเนาะ3 ปีแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
แข็งแรงนะดีขึ้น
ค่ะ
กับโรคที่เราเป็นอยู่อะไรเงี้ยผมว่า ผม follow up มาเอาผลจาก follow up แล้วกัน เลือดตับไตหัวใจม้ามปอดอะไรพวกนี้ผมไม่มีการลุกลามดีหมดคุณหมอบอกดีหมด
อืม
นะคือเกือบ 100% แล้วอะถ้าฟังจากคำพูดของหมอ
ค่ะ จ้ะ
ตีความได้ว่าประมาณมันกลับมาเกือบ
ค่ะ
100% แล้ว
กับอ๋อ
แต่โรคเนี้ย นะครับมัน เราต้องอยู่กับมันให้เป็นอยู่กับมันให้ได้เพราะว่ามันไม่ได้หายไปไหนหรอก
ค่ะ จากที่หมอบอกว่าเป็นมะเร็งมีอายุอีก2 ปีเนาะไม่เกิน2
ใช่
ปีแต่พอเรามาเจอหยงเหิงปุ๊บ
เพราะยืดอายุผม
ทำให้ ยืดอายุเราแล้วก็เซลล์มะเร็งเราจะไม่เติบโตนะคะเขาเรียกว่ายับยั้ง
ไม่โต ยับยั้ง
มันอาจจะ มันอาจจะ stop อยู่เป็นจุดเล็กๆแต่ถ้ายานี่ถึงหรือว่าการดูแลของเราต่อเนื่องนะคะคุณก็จะมีโอกาสที่ว่าเชื้อมะเร็งไม่ขยายตัวแล้วนะคะค่ะใช่มันก็คือเป็นโอกาสดีเนาะอย่างบางคนหนูเจอ
ใช่ แล้วต้องการดื่มต้องดื่ม
พลังชีวิตอ่ะ
ต้อง
ให้ถึงยา
ใช่ใช่ต้องดื่มถึง
ถูกต้อง
อาจารย์
ยา
ค่ะถูกต้องเลยถูก
นวรัตน์บอกผมจำได้
ค่ะใช่ใช่ต้องถึง
ต้อง
กินล้างผลาญไปเลย
ยา
ค่ะ
ค่ะ
นะผมก็วันหนึ่ง
ค่ะ
เพราะเราไปโรง
สี่เวลา
อ๋อวันหนึ่งสี่เวลานะคะ
พยาบาลอ่ะมันใช้เงินเยอะ
เวลาเต็มแก้ว
แล้วก็ขวดหนึ่งใช้เวลา
4 วัน
4 วันหนึ่งขวด
4 วันติดกันครับ
<laughs> 4 วันปิดการขายนะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ย
นี่ยังขับรถเองได้จากกรุงเทพมาถึงนี่
อ๋อเห็นไหมสุดยอดนะคะจากมะเร็งสมองนะคะตอนนี้ขับรถได้
ขับรถเองเดี๋ยวก็ต้องขับรถกลับเองพาคนดีกลับได้
<laughs> ขอคนนี้กลับบ้าน
ก่อนพาคนดีกลับบ้าน
<laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะขอ
เขากินข้าวกลางวันยังเนี่ย
ช่วยให้คุณฝากถึงคนที่เป็นโรคแบบนี้บ้างค่ะ
กับชนิตาบอกว่าเราไปชลบุรีแรลลี่เอาคนป่วยขับรถให้คนดีนั่งสามคนข้างหลัง
อ๋อไม่ต้องกลัวนะครับฝากไปเลยว่า ไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างนี่ เราอยู่ที่ใจด้วยนะ
ไม่พี่ตาเที่ยงมันบ่ายแล้วนี่
จ้ะ
ใจกับโยง
กินข้าวกันยัง
ไปกินไหนกันนะ
เหิงเนี่ย ต้องแบบให้มันสัมพันธ์กันได้
ไปกินไหนไป
ค่ะ
อ๋อเหรอ
เรารับรู้สึกได้ว่า
โอ้ดีนะเขามีบุญไง
โยงเหิงเนี่ยเขาช่วยเรา
ค่ะ
ถ้าไม่ได้โยงเหิงคงว่าตายไปแล้วไม่รอดเพราะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถ้าไม่งั้นจะให้น้องสั่ง
มัน
เมื่อก่อนตอนเข้ากรุงเทพหน้าดำ
จิตมันตกไปหมดเลย
เออ
พอเรารู้นะ
ค่ะ
อืม
ระยะที่ 3บวกเนี่ย
ค่ะ
จ้ะ
แล้วเราต้องผ่าตัด ฟื้นขึ้นมา ตัวจำตัวเองไม่ได้เหมือนมัมมี่อ่ะ
อ๋อสาธุ
อ๋อ
แม็กนี่เต็มหน้าไปหมดเต็มหัวอ่ะแม็กตัวใหญ่ๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเป้งๆเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อเหรออืม
เหมือนมัมมี่เลยอ่ะ
สาธุ
ผมก็
อืม
ตกใจเฮ้ยทำไมเราเป็นอะไรแล้วผม เนาะก็ ผมมารักษาตัวจากพิจิตร
น้ำตาจะไหลไม่น่าเชื่อเนาะ
มาพิษณุโลกเนี่ยผม
ว่าจะรอดอ่ะ
นั่งกินไข่ขาวมาตลอดทางเพื่อเพิ่มโปรตีน
อืม
กินไข่ขาวนะ วันหนึ่งต้องได้15ลูก
โอ
แล้วก็15
้
ตอนนี้ยังกิน
ฟอง
ค่ะ
ไหมคะ
ตอนนี้ไม่กินแล้ว กินบ้าง
<laughs>
แต่ก็กินได้พอประมาณนะเราก็ต้องรู้จักกินแต่เนื้อสัตว์ผมเลิกเลย
ดีค่ะแล้วก็พวกผลไม้นะ
กระเป๋าตังค์
ถ้าพี่
เราดื่ม
ดูแลแฟนพี่มาติดเตียงเหมือนกัน หมอรักษามา2 ปี เขาก็ให้กลับบ้าน แล้วว่ามันไม่ดีอ่ะ
อืม
คือผ่านะคะแล้วใช้เครื่องอ่ะไปใส่ตรงเนี้ยแล้วก็ให้กดเช้า30กลางวัน30เย็น30มันช่วยได้นิดเดียวแต่มาอยู่ได้อยู่เหิง
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าผมเนี่ยกินมาหมดแล้วจริงๆไอแอมเวอาหารเสริมอะไรพวกนี้
แล้วเขา ค่ะ ค่ะ
กินที่อื่นนะกินมาหมดแล้วก่อนที่จะมาเจอเนี่ย
ก็ มันเป็นกรรมของเราที่เราจะต้องไปเสียเงินตรงนั้นเนาะ
หม
<laughs>
พี่ก็โดนเหมือนกัน
ดไป
ตอนนั้นแม่บัวเป็นโรคอะไรนะ
พี่หมดจนบ้านสามี
อ๋อสามี
แต่ผมก็ว่ามันก็อาจจะช่วยได้แต่มันไม่เหมือนกับที่เนาะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นะคะ ตอนนี้เราก็เจอคนที่มั่นใจเกินร้อยนะคะสำหรับหยงเหิงนะคะเพราะว่าผู้ที่มีประสบการณ์เนาะที่มีประสบการณ์หลายๆคนนะคะที่อาการหนักแล้วแล้วก็มาโชคดีที่ได้เจอหยงเหิงนะคะ
ที่บ้านนี่นะแบบ จะไม่พอ ไม่พอใจเลยนะ ถ้าใครว่าหยงเหิงไม่ดีอ่ะ ครอบครัวบ้านพี่นะ เขาบอกว่าเขาอ่ะจะต้อง ชุบบูชาหยงเหิงเขาด้วย เพราะครอบครัวเขาทั้งครอบครัว
แล้วก็โช
ยกร่วมหัวก่อนเลย
ใช่ค่ะใช่
คดีที่ได้เจอหยงเหิงนะคะ
มันอยู่ที่เราศรัทธาด้วย
สาธุด้วยค่ะ
นะคะ นะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าคุณดื่มแต่ว่าคุณไม่ศรัทธา ก็
ดื่มแบบศรัทธานะคะ
ทั้งนี้ทั้งนี้เนี่ย ต้องถึงอย่างที่คุณบอก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
บางคนเนี่ยทานเพราะเราจะได้ไปใช้แต่อันเนี้ยมันรวมหมดเลย ใช่ไหมคะหยินหยางมันอยู่ในนี้หมด
ขอให้ดีกับน้องคนนี้นิดนึงเนี่ย
อืม
หยินหยางหมดเลยอันนี้เลย
ปรับสมดุล
ค่ะจับปรับสมดุล
ล้างสารพิษตรงนั้นเนี่ยดื่มเนี่ยเชื่อไหมถ่ายออกมานี่ดำปึ๊ดเลย
ก็ถูกต้องนั่นไงคะเลือดที่มันเสียมันไปอยู่ในร่างกายมันก็จะขับ
ดำ และไม่ใช่รอบเดียวนะ
ใช่
เป็นติดโอ้ตายแล้วกูเป็นอะไร ก็ไม่ได้หยุดดื่มนะก็ดื่มต่อ
ก็นี่ค่ะมันเป็นวิชาเราเหมือนกันนะ
ขับเรารู้เราก็ศึกษาดูอ๋อเขาขับล้างสารพิษข้างในเราออก
พี่ได้จาก
โอ้โหแบบผมถ่ายทีเต็มโอ้โห
อืม
ตอนนั้นนะ จำภาพได้เลย ตายแล้วเราจะ
แต่นี่ดูดีเลยเนาะ
ดูดีจากคนเป็นมะเร็ง
ตาเนี่ยมีแววแล้วจริงๆอ่ะคนที่จะใกล้เสียชีวิตเนี่ยตาไม่มีแวว
ไม่เสียแล้ว
เหมือนคนไม่เสียตาคุณ
<laughs>
ผมไม่ตายแล้ว
ดีแล้วนี่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยว่าคุณเป็นมะเร็ง
อ่า
เนาะ
ใช่
น่า ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าแกป่วยเนี่ย
ก่อนจะดื่มคุณต้องพูดว่าไงบ้างอ่ะ
อย่างน้อยต้องมีจิตที่ศรัทธาเขา
อธิบายแบ่งปัน ค่ะ
นะโมสามจบ
สาธุ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็บอกกล่าวเขาว่าช่วยรักษาผมนะ ดื่มเข้าไปเนี่ยช่วยไปขับล้างขับ ไอ้สิ่งโรคร้ายอะไรต่างๆเนี่ยออกจากร่างกายผมไปให้หมด
ค่ะสาธุค่ะ
แล้วก็สร้างเซลล์ให้ผมใหม่ อยู่ที่จิตใจเรานะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าอันเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าผมไม่เห็นคนไหนนะกินนี่แล้วตาย
ค่ะ
จากที่ผมทำงานมาจาก JC เนี่ย
ค่ะ
ผมก็ดื่มเขาก็ดื่มกันทุกคนแล้วโควิดก็ทำอะไรเขาไม่
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่แก่เนาะ
ได้
ค่ะ
เขาก็ไม่แก่
ไม่แก่เขาก็
ค่ะ
มีแต่สาวขึ้นหนุ่มขึ้น
สาวก็ขึ้น
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณมีความจริงใจเนาะที่จะแบ่งปันให้พวกคนที่ยังไม่รู้เนาะ
ไม่เห็นพี่นี่ก็ตั้งนานแล้วเนี่ย ได้ได้ได้
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ช่วยกดแบ่งปันด้วยนะคะ ช่วยแชร์ ช่วยไลค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ พี่ระยาค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ